น่าจะมาสอนวิธีการใช้ OSLink นะ เล่นเกม อย่างแรกเลยก่อนเช่าก็ให้แอดมินเอาอีเมลลอง เอาอีเมลไก่ให้แอดมินไป อีเมลที่เราใช้ล็อกอินแอป OSLink เลย หลังจากแอดมินล็อกอินเสร็จแล้วเราก็มันจะมีจออย่างนี้ขึ้นมาเป็นจอคอมที่เราเช่า กดเข้าไปได้เลย มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ ถ้าใครจะเล่น FiveM นะให้มีรหัส Steam กับดิสเป็นของตัวเองก่อน ก็ล็อกอินเข้าได้เลย หลังจากล็อกอินเสร็จก็เข้าเกม เวลาจะพิมพ์กดที่คีย์บอร์ดนะ คีย์บอร์ดมันจะเด้งขึ้นมา ที่เพิ่มปุ่มก็กดไปที่เครื่องมือ เล่นเกม พี ซี ตรงนี้ แล้วก็ถ้าจะเล่น FiveM นะ มันมันจะบั๊กบ่อย แนะนำให้เลือกปุ่ม เลือกปุ่มเป็นของ จี ที เอ ห้า ไฟ นี่มันจะเป็นปุ่มอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปแก้ทีหลัง แล้วก็กดเข้าเซิร์ฟเลย เซิร์ฟที่เราจะเล่น อ๋อ เออ ถ้ามาเป็นปุ่มอย่างนี้ปุ๊บ มันจะใช้แบบ touch screen กดอย่างนี้ไม่ได้นะ อันนี้จะเป็นคลิกซ้ายคลิกขวา ระหว่างเข้าเซิร์ฟแล้วก็มาตั้งปุ่มกันก่อน กดแก้ไขปุ่ม กดตรงคีย์บอร์ดเกมเหรอ ใช่ คีย์บอร์ดเกม แล้วก็กดรูปอันนี้เลย รูปปากกา เขาจะมีปุ่มเดินให้เรา ปุ่มวิ่ง อันนี้ปุ่มอะไรวะ ลบปุ่มที่เราไม่รู้ก่อนว่ามันเป็นปุ่มอะไรก็ลบลบไป ไม่ใช้ ไม่ใช้ เก็บแต่ปุ่มที่ใช้ไว้ พวก FiveM ก็จะใช้พวก เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ เจ็ด เอฟ แปด แล้วก็แล้วแต่เซิร์ฟแหละ ก็ add add มา แล้วปุ่มพวก Space Bar Shift มีให้แล้วมั้ง Space Bar Shift แล้วแต่อะไรที่มันใช้ก็เอามา เอามาให้หมด แล้วก็มาลาก เอามาเรียงตามถนัดตัวเองเลย พวกอาวุธก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็แล้วแต่เลยจะเอาอะไร สอง สาม สี่ แค่นี้ก็จะเล่นได้แล้ว เวลาจะกดพวกกลับไปที่หน้า Windows อะไรอย่างนี้มันก็จะมีให้อยู่ นี่ แป้นพิมพ์ Windows แบบเต็มแล้วกดได้ แต่ว่ามันจะไม่เสถียรเท่า Moonlight นะตัวนี้ มันจะแบบอืดๆหน่อยช้าๆหน่อย แต่ก็พอเล่นได้ ถ้าเล่นทัชสกรีนก็ต้องทนหน่อย ไม่เหมาะกับเซิร์ฟพวก boxing หรอก น่าจะเหมาะกับพวก roleplay มากกว่า ส่วนถ้าจะเล่น boxing จริงๆ ก็ต้องมีพวกตัวช่วยพวก macro ก็นั่งเซตกันเอง กดแก้ไขคีย์ผสม ไปนั่งจับวิกันเองอะ เอ เอส เอ เอส คลิกซ้าย คลิกขวา spacebar แล้วก็นั่งตั้งวิเอาเอง ผมก็ตั้งมั่วๆไปเลย ยี่สิบหมดเลย ยี่สิบ ยี่สิบ เยี่ยม กดบันทึก ลองไปลองดู ลูกกลิ้งเมาส์ ลูกกลิ้งเมาส์ใช่ไงวะ เตอไปเพิ่มลูกกลิ้งเมาส์ก่อน เพิ่มปุ่มเมาส์ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อันนี้เวลาเลือกให้คลิกซ้ายแบบเป็นปุ่มเมาส์ที่เราตั้งนะ ผมไปถนัดกับอีกแอปหนึ่ง อันนี้ก็เป็น macro ที่เราตั้ง ผมน่าจะตั้งไม่ดีมันเลยไม่ไม่อันนี้ให้ ไม่ boost ให้ มันเลยเป็นเหวี่ยงแทน ลองไปหาตั้งกันเอง ส่วนถ้าจะเล่นมือก็น่าจะยากอยู่ อย่าพยายามเลย ก็ไปนั่งตั้ง macro กันเอง ถ้าจะเล่น boxing ให้ได้ แต่มีดน่าจะได้อยู่มั้ง ตั้งไม่ดีไม่น่าเป็นไร เออ เออ น่าจะเป็นแล้วล่ะ ก็ไปหานั่งตั้งตั้งเอง ส่วนปุ่มก็มันมันก็มีแค่นี้แหละ